สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลย ท่ามหาราชนะครับ คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะเคยมาที่นี่โดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานคร เพราะว่าต้องมาใช้บริการเรือโดยสารนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเรือโดยสารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หลายลำเลยทีเดียว ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมัน B20 แทนน้ำมันดีเซลแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนคงจะยังไม่ทราบว่าน้ำมัน B20 นั้น แท้ที่จริงแล้วคืออะไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งสำคัญในการผลิตน้ำมัน B20 ไปดูกันเลยครับ สวนปาล์มบนพื้นที่กว่า 200 ไร่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นของเกษตรกรในอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ถ้าไม่รวมยางพาราแล้วปาล์มน้ำมันนี่แหละครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้ ด้วยสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศที่ร้อนชื้น จึงเหมาะสมแก่การปลูกปาล์มน้ำมัน ที่สำคัญปาล์มน้ำมันหนึ่งรุ่นก็มีอายุเก็บเกี่ยวมากกว่า 25 ปี แถมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี และยังเป็นพืชที่ให้ผลผลิตน้ำมันต่อหน่วยสูงที่สุด เมื่อเทียบกับพืชชนิดอื่นๆ ชาวบ้านที่นี่จึงนิยมปลูกกันเป็นจำนวนมากครับ แล้วท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าส่วนต่างๆของต้นปาล์มสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด ตั้งแต่ลำต้นไปจนถึงผลของปาล์มนำไปใช้ได้ทั้งในอุตสาหกรรมอาหาร อาหารสัตว์ เครื่องสำอางและพลังงาน วันนี้เดินหน้าประเทศไทยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปาล์มน้ำมันให้มากยิ่งขึ้น ว่าพืชชนิดนี้จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยอย่างไรบ้าง เพราะต่อจากนี้ไปน้ำมันไบโอดีเซลที่มีรหัสว่า B20 จะเข้ามามีบทบาทในภาคอุตสาหกรรมขนส่งสินค้า และภาคบริการขนส่งสาธารณะมากขึ้นครับ B20 ก็คือน้ำมันไบโอดีเซลที่มีสัดส่วนการผสมกันระหว่างน้ำมันดีเซล 80% และน้ำมันไบโอดีเซลที่ผลิตมาจากน้ำมันปาล์มอีก 20% ครับ จากปกติที่น้ำมันไบโอดีเซลของไทยจะมีสัดส่วนการผสมของไบโอดีเซลที่ผลิตมาจากน้ำมันปาล์มผสมอยู่ 7% ภายใต้เลขรหัส B7 ซึ่งไบโอดีเซลสูตร B20 นี้ก็จะมีราคาที่ถูกกว่า B7 อย่างแน่นอนครับ
ก็จากเดิมเนี่ยราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยซึ่งปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ราคาน้ำมันปาล์มจากตลาดโลกเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเรื่อยๆ แล้วเราเพิ่มไอ้ตัวสัดส่วนตัวน้ำมันปาล์มผสมเข้าไปในน้ำมันดีเซลเนี่ยก็ทำให้ค่าขนส่งเนี่ยลดลงประมาณสัก 2-3% เนื่องจากว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำมันปาล์มเนี่ย ตลาดโลกก็ปรับตัวลดลงเรื่อยๆเนี่ยก็เราเอาตัวน้ำมันปาล์มซึ่ง ผ่านกรรมวิธีเป็น B100 แล้วไปผสมกับน้ำมันดีเซลก็ทำให้ต้นทุนลดไปประมาณ 2-3% ครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเดือนหนึ่งก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 3-4 หมื่นลิตร นะฮะที่ตัวเป็นเฉพาะตัว B100 นะฮะ 3-4 หมื่นลิตรเนี่ยถ้าลิตรหนึ่งเนี่ยมูลค่ามันลดลงไปประมาณสัก3 บาทเนี่ยก็เดือนหนึ่งเนี่ยเราลดไปเป็นแสนเพราะฉะนั้นต้นทุนการขนส่งเราเนี่ยก็จะลดลงเดือนหนึ่งได้เป็นแสนแสนบาทนะฮะว่าทำให้ ไอ้ต้นทุนการขนส่งมันก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้นทุนเราถูกลงเราก็ไม่ต้องไปปรับค่าขนส่งจากผู้ประกอบการ
หลายคนคงสงสัยนะครับในเมื่อน้ำมันไบโอดีเซล B20 ที่มีไบโอดีเซลที่ผลิตมาจากน้ำมันปาล์มผสมอยู่ถึง 20% จะทำให้สมรรถนะของเครื่องยนต์นั้นถดถอยลงไปหรือไม่ ก็คงต้องไปลองฟังจากปากผู้ที่ทดลองใช้งานกันจริงๆเลยล่ะครับ
อยากให้มาใช้เป็น B7 B20 ครับมันลดต้นทุนลดราคาน้ำมันก็ถูกด้วย แล้วก็รถก็วิ่งปกติไม่มีการเสียหายกับเครื่องยนต์ครับ
แถมยังส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าช่วยลดมลภาวะจากการเผาไหม้เครื่องยนต์สะอาดขึ้นแต่ว่าอาจจะต้องร่นระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรวมถึงไส้กรองน้ำมันเร็วขึ้นเล็กน้อยครับ
จากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ก็ไม่เคยมีปัญหาและไม่ประสบปัญหาใดๆทั้งสิ้น แต่ระยะหลังเนี่ยเนื่องจากว่าผลผลิตในประเทศมีมากขึ้น แล้วก็ ตัวจำนวนปริมาณสต็อกในประเทศมีมากขึ้น ทางบริษัทเนี่ยซึ่งเป็นผู้ประกอบการขนส่งทางบกและขนส่งทางน้ำ ก็เริ่มหันมาใช้เป็น B20 โดยการเอา B100 ผสมในน้ำมันดีเซล 20% สิ่งที่ตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่ต้นเป็นระยะเวลาประมาณ 6 เดือน ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ยังไม่ประสบปัญหาใดๆทั้งสิ้น ซึ่ง เครื่องยนต์เหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนกองมากขึ้นเล็กน้อยเปลี่ยนถ่ายกองมากขึ้นเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เคยมีปัญหาใดๆแล้วก็ที่ใช้มาเนี่ยก็เป็นการลดต้นทุน ส่วนหนึ่งให้กับระบบการขนส่งแล้วก็ทำให้เกษตรกรสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น
ปัจจุบันสต็อกน้ำมันปาล์มของไทยสูงถึง 6 แสนล้านลิตร ในขณะที่ระดับปกติจะอยู่ที่ 4 แสนถึง 5 แสนล้านลิตร ทำให้ราคาตกต่ำเพราะว่าผลผลิตล้นตลาด ทำให้ภาครัฐต้องหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มนี้ การที่กระทรวงพลังงานได้จัดจำหน่ายน้ำมันดีเซลหมุนเร็วหรือว่าไบโอดีเซล B20 ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันได้อีกส่วนหนึ่ง สำหรับไบโอดีเซล B20 จะไม่มีจำหน่ายในปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะจัดจำหน่ายและใช้กับรถเฉพาะกลุ่มเท่านั้น อาทิรถบรรทุกขนส่งสินค้า รถโดยสารสาธารณะ เรือโดยสารสาธารณะ โดยกรมสรรพสามิตเสนอกำหนดอัตราภาษีน้ำมันไบโอดีเซล B20 ไว้ที่ลิตรละ 5 บาท 15 สตางค์ และปรับอัตราภาษีน้ำมันดีเซล B7 จากลิตรละ 5 บาท 85 สตางค์เป็นลิตรละ 5 บาท 98 สตางค์ทำให้ราคาขายน้ำมันไบโอดีเซล B20 ต่ำกว่า B7 ถึงลิตรละ 3 บาท ซึ่งได้เริ่มจำหน่ายตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ตั้งเป้าว่าจะมีการใช้น้ำมันไบโอดีเซล B20 ประมาณ 1.5 ล้านลิตรต่อวันเลยทีเดียวละครับ
ก็ถ้าใช้น้ำมันปาล์มบอกเยอะ ไอ้ของวัตถุดิบไม่ล้นตลาด มันก็ราคามันน่าจะดีขึ้นกว่านี้ สัก5 บาท 5 บาทถึง
ตอนนี้ใกล้ยังคะสี่เท่าไหร่คะตอนนี้
ได้ ตอนนี้หน้า โรงงาน ชาวสวนรายย่อยซื้ออยู่4 บาท ก็โรงงานเขาก็ให้ดี
ถ้ามันเพิ่มการแปรรูปขึ้นมาได้เยอะกว่านี้ก็จะดีอีก ดีมากกว่านี้ เพราะว่ามีตัวเลือกเยอะขึ้นก็ ผลผลิตออกมามันก็จะได้ราคาดี กว่าเดิม
คาดหมายกันว่าโครงการส่งเสริมไบโอดีเซล B20 จะช่วยกระตุ้นการใช้น้ำมันปาล์มดิบภายในประเทศ จากเดิม 1.3 ล้านตันต่อปี เป็น 2 ล้านตันต่อปีครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราได้พูดถึงน้ำมัน B20 ไปแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณนัทครับ
วันนี้พาผมกับทีมเดินหน้าประเทศไทยลงพื้นที่ที่ท่ามหาราชเลยใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าที่ท่าเรือแห่งนี้เนี่ยโดยเฉพาะเรือด่วนเจ้าพระยาเขาใช้น้ำมัน
ครับ
B20 ใช่ไหมครับท่าน
ครับก็ขอบคุณมากครับคุณนัทที่ได้พา
ครับ
ผู้ชมมาเที่ยวที่ท่าเรือมหาราชเนี่ยนะครับก็มาติดตามผลงานของกระทรวงพลังงานในการพัฒนาน้ำมันดีเซลเกรดพิเศษที่เราเรียกว่า
ครับ
B20 เนี่ยนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่แหละครับ B20 เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยรถ เครื่องยนต์ดีเซลโดยปกติเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันดีเซลที่เราเรียกว่า
ครับ
B7 ก็คือมีส่วนผสมของไบโอดีเซล
ครับ
ที่ผลิตจากน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับอยู่ 7% เราก็เลยมีสีนี้นะครับเวลาท่านไปเติมตามปั๊มน้ำมันก็จะมีสีนี้แต่เนื่องจากว่าปลายปีที่ผ่านมา
ครับ
มีปัญหาเรื่องของผลผลิตน้ำมันปาล์ม
ครับ
นะครับก็มีมากนะครับไม่ใช่ผลปัญหาว่าผลิตน้อยนะครับผลิตมากทำให้ราคาปาล์มน้ำมันปาล์มสดที่แต่ชาวสวนขายออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ราคาตกต่ำกว่า3.50 บาทซึ่งเป็นต้นทุนของชาวสวนเนี่ยนะครับลงไปถึงประมาณ3 บาท 3 บาท 10 สตางค์ชาวสวนก็อยู่กันไม่ได้นะครับเราเลยกระทรวงพลังงานเลยได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับได้ช่วยกันดูดซับสต็อกน้ำมันที่มีส่วนเกิน
ครับ ครับ
สต็อกน้ำมันในช่วงนั้นเท่าที่ผมจำได้ก็คือจากปกติเนี่ยเราอยู่ประมาณ 300,000 ตันในสต็อกเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 500,000 550,000 ตันเกือบเท่าตัว
โอ้โห แสดงว่าช่วงนั้นปาล์มเยอะมาก
ปาล์มเยอะมากแล้วก็สต็อกเยอะมาก
ครับ อ่า
จนล้นถัง
ครับ
ไม่มีที่เก็บก็เลยทำให้ราคาไอ้ปาล์มสดตกต่ำลงไปราคาน้ำมันปาล์มลดจากต่ำจาก23 บาทเนี่ยเหลือ 19 บาทต่อกิโลเท่านั้น
โอ้โห ครับ
นะครับชาวสวนก็อยู่กันลำบาก ในส่วนนั้นกระทรวงพลังงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เลยมีมาตรการช่วยกันดูดซับอย่างรวดเร็วก็คือเราเอาสต็อกจากน้ำมัน ปาล์มดิบเนี่ยนะครับมาแปลงเป็นไบโอดีเซลซึ่งเป็นโรงงานผลิตอยู่แล้วขนาดเยอะจำนวนมากนะครับมาเก็บสต็อกเป็นไบโอดีเซลแทนพยายามดูดซับมาก็ช่วยได้นะครับก็น้ำมันราคาน้ำมันปาล์มและปาล์มสดเนี่ยเพิ่มจาก3บาท10 ตังค์3บาท20 ตังค์เพิ่มเป็น3บาท60 3บาท70 ตังค์
เบื้องต้นก็มีผู้ประกอบการน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้รับอนุญาตจากกรมธุรกิจพลังงานตามมาตรา 7 จำนวน 5 ราย คือปตท.บางจาก IRPC Susco Dealer และ PC สยาม ที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการจำหน่ายไบโอดีเซล B20 ให้กับผู้ประกอบการฟลีตรถบรรทุกและเรือด่วน 39 รายนะครับ และคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตครับ
หลังจากมีผลการศึกษาการทดลองเราอยู่พอสมควรแล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้ส่วนผสมน้ำมันปาล์มไบโอดีเซลเพิ่มขึ้น นะครับเป็น 20% จากปกติ 7% เนี่ยนะครับเราก็เลยบอกว่ามาสอบถามแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ค้าน้ำมันนะครับมาตรา 7 รวมทั้งผู้ประกอบการขนส่งรถขนาดใหญ่ ว่าเขายินดีที่จะมาร่วมสนับสนุนกระทรวงพลังงานในการใช้ B20 เนี่ยนะครับในการเติมสำหรับรถบรรทุก และรถ โดยสารสาธารณะทั่วไปรวมทั้งเรือด่วนเจ้าพระยาที่เรามาอยู่ที่นี่วันนี้ครับเราก็อยากให้ความมั่นใจว่ามาตรการ B20 เนี่ยนะครับมีความตั้งใจของรัฐบาลนะครับที่จะทำเป็นมาตรการถาวรนะครับเพื่อดูดซับเป็นระยะยาวอย่างยั่งยืนนะครับในกรณีบางปีอาจจะมีความแล้งเกิดภาวะแล้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องช่วยกันจัดหา น้ำมันปาล์มมานะครับเพื่อมาใช้ผลิตไบโอดีเซลป้อนตลาดให้ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับกระทรวงพลังงานได้ทำการศึกษาทดลองใช้น้ำมันไบโอดีเซล B20 ในรถบรรทุกขนาดใหญ่บางรุ่นบางยี่ห้อแล้วพบว่าไม่มีผลกระทบกับเครื่องยนต์และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไม่แตกต่างจากการใช้น้ำมันดีเซลหมุนเร็วปกตินอกจากนี้ยังทำให้ระบบการเผาไหม้ของเครื่องยนต์สะอาดขึ้นลดควันดำได้มากถึง 40% ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศช่วยลดมลภาวะและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
คือเราได้มีการศึกษาได้มีการทดสอบมา 4-5 ปีแล้วนะครับมีแรกๆเราก็ทดสอบเครื่องทุกรุ่นนะครับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่รถบรรทุกขนาดใหญ่ทุกรุ่นประมาณ 30,000 กิโลเมตรแต่ทดสอบในที่นะครับด้วยเครื่องทดสอบเราก็ไม่มั่นใจเราก็ยังเอารถ บรรทุกขนาดใหญ่วิ่งบนถนนจริงเลย ใช้ B20 เนี่ยวิ่งถนนจริงเลยนะครับวิ่งประมาณแสนกว่าเกือบ 200,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์สึกหรอน้อยกว่าอีกนี่เราแปลกใจ
ดีกว่าด้วย
ดีกว่าด้วยนะครับไบโอดีเซลที่เราผสมไป 20% เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษว่าเป็นทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยฉะนั้นเวลาใช้ไปใหม่ๆตะกรันที่ท่านมีสะสมไว้แต่เดิมนะฮะใส่เติมน้ำมันปกติเนี่ยนะครับก็จะสะสมตะกรันอยู่ในเครื่องมันก็จะทำความสะอาดชักล้างออกมาก่อนในรอบแรกๆฉะนั้นต้องมีการปรับสภาพนิดนึงนะครับในการใช้
แต่ถ้าจะถามว่ารถยนต์ส่วนบุคคล รถปิกอัพหรือว่ารถบรรทุกขนาดเล็ก สามารถใช้ไบโอดีเซล B20 ได้หรือไม่นั้น กระทรวงพลังงานขอบอกว่ายังไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เนื่องจากเครื่องยนต์รถประเภทนี้ยังไม่รองรับ และยังไม่ผ่านการศึกษาผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ โครงการส่งเสริมการใช้น้ำมันไบโอดีเซล B20 หวังผลจะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมขนส่ง และยังส่งผลให้ภาคการเกษตรที่ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน ให้สามารถขายผลผลิตได้ในราคาที่สูงขึ้น และที่สำคัญช่วยลดการนำเข้าน้ำมันดีเซลจากต่างประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับได้ฟังประโยชน์ของน้ำมัน B20 นะครับซึ่งจากข้อมูลบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขานิยมใช้กันมานานมากกว่า 20 ปีแล้วนะครับส่วนประเทศไทยของเราก็เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมท่านไหนบอกว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในการปรับจูนเครื่องยนต์หรือว่าประโยชน์ต่างๆของน้ำมัน B20 สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ